ชื่อสมหมายจงจิตนันท์รหัสพระอริยเจ้าคือ 337 หลังจากที่ได้เป็นพระอนาคามีมรรคเมื่อวันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 จากนั้น อีก 6 วัน คือวันพฤหัส ที่ 4 พฤษภาคม 2566 ก็สามารถเข้าถึงพระอนาคามีผล โดยใช้การระลึกนึกถึงหลวงพ่อและภาวนานมพทะให้ถี่ขึ้นเอาใจใส่ ในการปฏิบัติ ให้จิตอยู่กับหลวงพ่อ กับ คาถาให้มากขึ้น และทำการพิจารณากายเนื้อ เอาผิว ที่ห่อหุ้ม ร่างกายที่ว่าสวยลอกออกมาก็จะเห็นเลือดและเนื้อแดงๆเลือดไหล ความสวยก็หายไปในทันที ความสยดสยองก็ขึ้นมาแทนที่พิจารณา ถึงขา ของผู้หญิงที่สวยก็หายไปข้างหนึ่ง หรือเหลือแค่ครึ่งขาและใส่ขาเทียม ถามว่าความสวยยังคงหลงเหลืออยู่ไหม นอกจากนี้ก็ได้พิจารณาถึงศพ ที่ตายไปแล้วกลิ่น ก็จะคลุ้งขนาดหนูตายตัวนิดเดียวยังเหม็นมากและร่างกายตายจะเหม็นขนาดไหน มีแมลงวันมาตอม ไข่ลงไปตามกล้ามเนื้อ ตามจมูกตาปาก สักพักหนึ่งเนื้อต่างๆก็ค่อยหายไปกลายไปเป็นอาหารให้กับหนอน รังเห็นถึงความ ไม่จีรังยั่งยืนของสังขาร เห็นความไม่สวยบังเกิดปรากฏ กลิ่นที่ น่ารังเกียจเป็นอย่างยิ่ง สภาพดูไม่ได้เลย ตลอดทั้งวันก็ได้เจอบททดสอบในเรื่องมานะถือตัวถือตน เกิดความไม่พอใจ ก็ได้ทำการเจริญสติ ให้เท่าทัน ในความ ข้องขัด ในจิตนี้เกิดขึ้น ทำการเจริญสติกำกับ แต่แล้วอยู่ไปได้สักพักหนึ่ง มันก็เกิดขึ้นปรากฏขึ้นอีก จนได้พิจารณา ถึงเรื่องการถือตัวถือตน ได้คิดแล้วก็คิดได้ว่าเราควรจะต้อง คิดยังไงสุดท้ายก็ตัดจิตด้วยคำว่าช่างมัน แล้วต่อมาก็เกิดความกังวลว่า เราจะเข้าถึงพระอนาคามีผลได้อย่างไร กลัวความ รุนแรงปัญหาที่จะเกิดขึ้นเพราะแต่ละระดับที่ตัวเองผ่านมานั้นล้วนแล้วแต่ต้องเจอกับ ปัญหาอุปสรรคที่มากและรุนแรง ในที่สุดก็ตัดจิตว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดช่างมัน แล้วพอก่อน จะนอน <coughs> ช่วง 3 ทุ่ม ก็ได้รับการติดต่อมา ให้ปฏิบัติหน้าที่ ก็จะรู้สึกกังขาว่า ไม่บอกล่วงหน้ากันเลยแต่แล้วในที่สุด ก็ให้ความช่วยเหลือเข้าไป เมตตาเข้าไป จนเมื่อเข้านอน ก็ได้รับข่าวว่า ได้เป็นพระอนาคามีผล ก็ประหลาดใจว่าทำไม มันง่ายอ่ะ เพราะว่าตัวเองคิดว่ามันจะต้องยากมาก